ทั้งนี้ราคาที่กล่าวมาในข้างต้นอาจใช้อ้างอิงไม่ได้ แต่ละที่แต่ละร้านราคาไม่เท่ากันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับสมาชิกนะครับ YouTube ช่อง BIRTH Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแจ้งข่าวนะครับให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับว่าทองแดงนะครับที่เป็นทองแดงปอกนะครับ หรือที่เขาเรียกว่าปอกสวยนะครับก็คือไม่ช็อตไม่ดำนะครับราคานะครับตอนนี้ต่อหนึ่งกิโลนะครับได้ขยับขึ้นไปถึงกิโลละสองร้อยบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็รองลงมานะครับก็คือเป็นทองแดงช็อตนะครับเป็นทองแดงที่ปอกเหมือนกันครับเส้นใหญ่แต่ว่าอาจจะช็อตจะดำนะครับกิโลกรัมอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับก็ถือว่า เป็นราคาที่ค่อนข้างจะดีเลยนะครับในช่วงนี้เพราะว่าตอนต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยช่วงสิ้นปีที่ผ่านมาแล้วก็ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยทองแดงนี่ตกลงไปถ้าเป็นปอกเนี่ยตกลงไปเหลือกิโลหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับตอนนี้ขึ้นมาถึงสองร้อยเนี่ยก็เท่ากับขึ้นมาประมาณหกสิบบาทเลยนะครับช่วงสิ้นปีนี้นะครับที่ราคาของขยับขึ้นมานะแล้วอันดับต่อไปนะครับก็คือเป็นทองแดงแป๊บครับหรือทองแดงเส้นใหญ่เผานั่นเองนะครับเป็นทองแดงแป๊บท่อแอร์อะไรแบบนี้นะครับกิโลกรัมนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับแล้วถัดลงมาอีกนะครับก็คือเป็นทองแดงนะครับ แบบ มอเตอร์นะครับหรือทองแดงเผาเส้นเล็กทั่วไปเป็นทองแดงสายทั่วไปนะครับกิโลหนึ่งนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาทเลยนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะครับก็ถือว่าขยับขึ้นมาพอสมควรเพราะว่าที่ผมจำได้ช่วงสิ้นปีเนี่ยลงไปเหลือแค่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเองนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเป็นขี้กึงครับขี้กึงทองแดงขี้กึงทองแดงกิโลหนึ่งเนี่ยครับอยู่ที่หนึ่งร้อยกับยี่สิบสองบาทครับหนึ่งร้อยกับยี่สิบสองบาทนะครับประเภทอะไรอีกบ้างล่ะครับที่ยังเป็นเกี่ยวกับทองแดงก็มีเป็นรังผึ้งนะครับหรืออลูมิเนียมแอร์ทองแดงนะครับก็คือรังผึ้งแอร์นั่นเองนะครับกิโลหนึ่งนะครับอยู่ที่เก้าสิบบาทนะครับเก้าสิบสี่บาทอ่าขออภัยครับเก้าสิบสี่บาทเลยนะครับตอนนี้ก็ถือว่า เป็นราคาที่ กลับมาค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับ ถ้าในแง่ความคิดผมนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดนะครับมีนะครับก็มีของนะครับมีจำนวนนะครับผมมองว่าก็ ไม่ไม่ไม่ต้องกักตุนแล้วนะครับก็คือสามารถปล่อยออกขายได้เลยนะครับเพราะว่า เศรษฐกิจหรือสถานการณ์ เอ่อมันอาจจะไม่นิ่งนะครับ อาจจะไม่แน่นอน อาจจะมีการขยับลงได้อีกนะครับ ถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับ ก็คือราคานี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยแล้วนะครับ ก็สามารถนำของออกขายได้อย่างสบายๆเลยนะครับ ถ้าเป็นผมผมมีผมก็จะนำออกขายเลยนะ ผมก็จะไม่รอขึ้นมากกว่านี้แล้ว เพราะว่ามันอาจจะตกลงได้นะครับ แล้วก็ เรื่องนี้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับราคานะครับ ที่เราได้นำมาแจ้งกันก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมอยากจะฝากไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ที่อยากจะ ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับ อาจจะส่งรูปมาสอบถามนะครับ ว่าเอออย่างนี้อย่างนี้อะไรยังไงนะครับ เกี่ยวกับของเก่าหรือของรีไซเคิลนะครับ ก็สามารถนะครับเข้าไปเป็นเพื่อนกับผมได้นะครับในเอ่อ Facebook นะครับวรากรบุญส่งนะครับ Facebook วรากรบุญส่งนะครับ ก็จะสามารถนะครับส่งรูปส่งอะไรให้ดูกันได้นะครับ มันก็จะมีความเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ เพราะบางทีคอมเมนต์ถามในช่อง YouTube เนี่ย มีแต่ตัวหนังสือนะครับ ผมก็ต้องพยายามนึกภาพเอานะครับ เพราะบางอย่างก็อาจจะไม่เคยเห็น ถ้าเกิดมันเห็นมันก็จะง่ายเกิดความง่ายขึ้นนะครับ แต่ ในคอมเมนต์ YouTube นะครับ ก็ฝากให้กำลังใจกันนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ทักทายแล้วก็สอบถามกันได้เช่นเคยนะครับ ก็จะได้แลกเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจกับผมอีกหนึ่งช่องทางด้วยกัน นะครับ ก็คลิปนี้ผมขอฝากไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ ประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ